วันนี้ก็ได้มาดูของเถ้าแก่เจืองมีการรับซื้อไม้แล้วกระบวนการแรกตั้งแต่การโค่นและการตัดจะเป็นวิธีที่ดั้งเดิมที่เขาใช้กันอยู่ที่เวียดนามอันนี้ก็จะมีกันแล้วก็มีราคาอย่างแน่นอนแต่บอกไว้เลยประเทศไทยเราอย่าปลูกแล้วไม่มีเอกสารทะเบียนควบคุมให้เลือกต้นไม้ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนไว้กับกรมวิชาการเกษตรและมีทะเบียนและมีหมายเลขควบคุมโดยชัดเจนมาปลูกไม่ใช่มารับรองกันมั่วๆเป็นห่วงเกษตรกรถ้าจะปลูกไม้สักต้นเนี่ยมันอาศัยเวลาปลูกต้นหนึ่งมันก็เป็นเงินต้นหนึ่งที่ท่านลงไปจะกี่บาทก็แล้วแต่แต่มันต้องคุ้มค่ากับท่านในอนาคตมันต้องขายได้มันต้องมีคนรับซื้อจริงไม่ใช่ตัดกันแล้วยังไปลักลอบกันอยู่ ครับสวัสดีครับวันนี้ผมดร.เจษฎาก็อยู่ที่สวนเถ้าแก่เจียงนะครับที่ประเทศเวียดนามนะครับก็ หลายปีละที่ยังไม่ได้มาที่ประเทศเวียดนามถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีวันนี้เราก็มาดูกระบวนการตั้งแต่สถานการณ์เกิดโควิดก็การซื้อการขายไม้ก็ยังดำเนินการปกตินะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้มาดูของเถ้าแก่เจืองที่มีการรับซื้อไม้แล้วนะครับแล้วก็มีการโค่นตั้งแต่หลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับกระบวนการแรกก็คือตั้งแต่การโค่นและการตัดนี้จะเป็นวิธีที่ดั้งเดิมที่เขาใช้กันอยู่ที่เวียดนามนะครับก็มีกระบวนการตั้งแต่การขุดบริเวณโดยรอบที่เป็นบริเวณลำต้นแล้วก็สับรากนะครับทีนี้ในส่วนของกระบวนการเขาจะเลือกเอาส่วนที่เฉพาะส่วนที่มันเข้าแก่นจริงๆแล้วก็จะมีการกระแสะกระพี้ไม้ที่เป็นเนื้อไม้ที่ไม่ต้องการออกและเลือกเอาเฉพาะแก่นนะครับเมื่อได้กระบวนการแก่นแล้วเราจึงเอาไปชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดเป็นกิโลกรัมแล้วก็คำนวณการซื้อการขายและปิดด้วยตัวพลาสติกเพื่อการส่งออกต่อไปเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นวิธีการดั้งเดิมนะครับในกรณีที่มีการที่โค่นหลายๆต้นพร้อมๆกันนะครับก็จะใช้เทคโนโลยีหรือเครื่องไม้เครื่องจักรเครื่องมือเข้ามาช่วยนะครับอย่างเช่นแมคโครในการโค่นการขุดนะครับส่วนการปอกนั้นอย่างไรก็แล้วแต่นะครับมันก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรที่ใช้ในการปอกก็จะมีส่วนของโรงงานของเถ้าแก่เจียงท่านก็จะมีอุปกรณ์พวกนี้อยู่ก็อยู่ที่โรงงานของท่านแต่ว่าในกระบวนการพื้นเพดั้งเดิมเนี่ยนะครับโดยใช้กำลังงานของคนเนี่ยมันก็จะทำให้ได้เนื้อไม้ทุกส่วนนะครับตามที่เราต้องการมันก็จะไม่มีส่วนไหนที่ขาดหายไปเพราะฉะนั้นการถากไม้อย่างนี้นะครับ เมื่อถากเสร็จแล้วนะครับการโค่นสิ่งที่เราเห็นตั้งแต่ตอนเช้าหรือตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับตั้งแต่กระบวนการที่ขุดก็จะใช้อยู่ประมาณ2คนการที่จะโค่นต้นไม้1ต้นนะครับจะใช้คนละส่วนกันนะครับก็จะมีคู่ภรรยา1คู่เมื่อเช้าที่มาขุดแล้วก็ตัดแล้วก็โค่นนะครับส่วน คนที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการปอกกระแสะกระพี้ไม้ก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่เข้ามากระแสะเพราะฉะนั้นในตัวต้นไม้ต้นหนึ่งก็จะมีทีมในการ ทำเนี่ยประมาณ4ท่านนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะเกิดค่าใช้จ่ายในการค่าปอกค่าตัดนะครับแต่ประเทศไทยเราบอกไว้เลยว่าไม่ใช่อยู่ๆเราปลูกต้นไม้ต้นนี้มาแล้วไปปลูกที่สวนที่ไหนก็ได้ไปปลูกที่ดินที่ไหนก็ได้ปลูกไปแล้วถึงเวลาตัดตัดเลยไม่ใช่นะครับมันจะต้องทำให้อยู่ภายใต้ข้อกฎหมายเพราะไม้พะยูงเวียดนามนะครับติดในบัญชี2ไซเตสนะครับ ที่เรียกชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Derbyia tonkinensis นะครับแต่ทางเวียดนามเขาจะเรียกไม้ตัวนี้ว่าเยี่ยหนานฮวงหัวลี่นะครับหรือพยุงเวียดนาม หรือบางคนจะเรียกว่าเสือดอ ทีนี้เสือดอมันจะมี2สายพันธุ์เพราะฉะนั้นท่านดูดีๆนะครับ มันก็จะมีเสือขาว อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะครับคุณโต้งเขาเรียกเสือแดงนะครับเขาจะบอกว่าเสือขาวก็เสือมันจะเหมือนลักษณะคล้ายกันแล้วถ้าคนไม่สังเกตนะครับถ้าคนเอาไปปลูกแล้วไอ้เสือขาวเนี่ยมันจะไม่สร้างแก่นนะครับในลักษณะใบของมันเนี่ย ถ้าดูง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมเด็ดใบผมก็ได้รับคำแนะนำมานะฮะ ใบของเสือแดงนะครับเสือแดงหรือเสือดอที่ทางเวียดนามเนี่ยนะครับมันจะสลับกันอย่างนี้นะครับ ลักษณะใบจะเหมือนกันและอีกแต่ถ้าเป็นเสือขาวนะครับท่านสังเกตดูนะฮะสายพันธุ์ของท่านก็คือ ตัวลักษณะใบมันจะอยู่ในระนาบเดียวกันแบบนี้นะครับอันนั้นคือเสือขาวบอกไว้เลยถ้าใบเห็นใบลักษณะนี้ยังไงต้น ก็ไม่เกิดแก่นแน่นอนเพราะถือว่าเกิดเป็นเสือขาวแต่ว่าถ้าเป็นใบที่ขึ้นสลับกันแบบนี้ก็ สันนิษฐานโดยเบื้องต้นก่อนว่าเป็นเสือแดงนะครับหรือว่าเสือดอที่อยู่เวียดนามเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีนะครับอันนี้ก็จะมีแก่นแล้วก็มีราคาอย่างแน่นอนอีกวิธีในการหนึ่งที่พิสูจน์ก็คือใช้การขยี้เพราะฉะนั้นในกลิ่นของใบจะมีความแตกต่างกันนะครับหากท่านไม่เข้าใจตรงนี้ก็สามารถโทรสอบถามได้หากมีข้อสงสัยที่เบอร์ 0619420626 นะครับแต่บอกไว้เลยประเทศไทยเราอย่า ปลูกแล้วไม่มีเอกสารทะเบียนควบคุมให้เลือกต้นไม้ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนไว้กับกรมวิชาการเกษตรและมีทะเบียนและมีหมายเลขควบคุมโดยชัดเจนมาปลูกไม่ใช่มารับรองกันมั่วๆนะครับไม่ใช่ท่านไม่ใช่หน่วยงานที่ส่งออกนะครับอย่างไรก็แล้วแต่คนที่ส่งออกต้องขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและใช้เอกสารในการประกอบเพราะฉะนั้นท่านจะตัดต้นไม้ต้นหนึ่งเขาจะถามหาท่านละใบพพ23อยู่ไหนใบพพ16อยู่ตรงไหนและท่านไปเขียนใบพพ25และจะมีใบพพ26 28อีกนะฮะในการเรื่องอะไรครับว่าด้วยการเรื่องของการส่งไม้การมอบไม้นะครับและก็ต้องท่านต้องไปทำตัวใบตัว Export Permit นะครับซึ่งแจ้งต่อไซเตสกรมวิชาการเกษตรก่อนที่จะนำไม้ออกนอกประเทศได้ถ้าท่านบอกว่าปลูกไม้ชนิดนี้แล้วปลูกยังไงก็ได้ปลูกยังไงก็ได้ตัดขายฝันครับท่านฝันไปหรือเปล่านะฮะการกระทำกับไม้การจะตัดไม้นะครับมันจะมีกฎหมายควบคุมไม้แต่ละชนิดอยู่เพราะฉะนั้นท่านต้องศึกษาข้อกฎหมายให้ดีบางคนบางพวกนะครับที่ด่าผมดีๆนะฮะก็ดูตัวเองด้วยนะครับด่าคนอื่นไม่เคยศึกษาข้อกฎหมายด่ากันนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะพูดอะไรถ้าผมไม่มีข้อมูลผมไม่ออกมาพูดถ้าบุคคลที่คอยเช็คข้อมูลนะครับให้ติดตามข้อมูลและไปศึกษาข้อกฎหมายก่อนมาด่าคนอื่นนะครับท่านต้องไปดูก่อนกฎระเบียบมันว่ายังไงไม่ใช่ต้นไม้เอาอะไรไปปลูกก็ได้บางคนเนี่ยไปปลูกบอกว่า ไปปลูกตามท้องไร่ท้องนาโดยไม่มีเอกสารแล้วบอกอยู่ๆท่านจะแต่งตัดยังไงใช้เอกสารอะไรท่านรู้หรือเปล่านะครับทีนี้มาพูดถึงของเรื่องราคานะครับบางคนเราบอกว่าบริษัทหงมู่ไทยแลนด์อยู่ในความเพ้อฝันเราเนี่ยนะครับเพ้อฝันไม่เพ้อฝันเดี๋ยวอีกไม่นานก็ได้เห็นการตอนนี้การส่งไม้เราส่งจากเวียดนามเข้าที่จีนนะครับนี่ก็เท่าแก่เจียงแล้วก็หลายๆคลิปที่มาเห็นเพราะปีนี้เราก็เพิ่งมากันนะครับปี 2566 ในช่วงอันใกล้นี้ก็จะได้เห็นเพราะเราก็จะบินไปที่จีนต่อจากนั้นนะครับหากใครที่ปลูกร่วมกับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์หากมีความไว้เนื้อเชื่อใจของเรายินดีให้เราดูแลเกษตรกรนะครับให้ ส่งชื่อเข้ามาให้มีการลงชื่อนะครับที่พร้อมจะพาท่านเนี่ยมาดูเลยมาดูแต่ค่าใช้จ่ายท่านต้องออกเองนะฮะแต่เราจะมี budget ในการคำนวณค่าใช้จ่ายให้ถ้าท่านว่าโอเคอยากไปเราจะแจ้งค่าใช้จ่ายโดยเปิดเผยอยู่แล้วครับสามารถตรวจสอบได้เราทำอะไรโปร่งใสอยู่แล้วครับไม่ทำมุบมิบหรอกครับกล้าออกมาพูดได้เลยว่าต้นไม้สามารถตรวจสอบได้คุณ recheck เอกสารได้เลยอย่ามั่วนะครับคนที่ปลูกเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ผมสงสารไม่ใช่สงสารแล้วครับเป็นห่วงเลยแหละนะครับเป็นห่วงเกษตรกรถ้าจะปลูกไม้สักต้นเนี่ยมันอาศัยเวลาปลูกต้นหนึ่งมันก็เป็นเงินต้นหนึ่งที่ท่านลงไปจะกี่บาทก็แล้วแต่แต่มันต้องคุ้มค่ากับท่านในอนาคตมันต้องขายได้มันต้องมีคนรับซื้อจริงไม่ใช่ตัดกันแล้วยังไปลักลอบกันอยู่หลายๆท่านที่โทรมาหาผมบอกว่าซื้อไม้พยุงให้หน่อยพยุงไทยนี่นะฮะแต่พยุงไทยกฎหมายของไทยนะครับมติครม.51มันยังไม่ได้ประกาศเลยมันยังห้ามส่งออกพยุงไทยอยู่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นพรบมาตรา 7ประกาศแล้วพรบป่าไม้นะครับบอกว่าปลูกได้ตัดได้นะครับซื้อขายกันได้มันก็จะมีเอกสารในการยื่นครับ นะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ซื้อขายกันได้ตัดได้เคลื่อนย้ายไม้ได้ครับท่านต้องตีตาทั้งบกก่อนก็เคลื่อนย้ายในเมืองไทยนั่นแหละครับถ้าจะลักลอบในการส่งออกไม่ได้นะครับมันยังส่งออกไม่ได้สำหรับพยุงไทยแต่ถ้าพยุง2ตัวก็คือพยุงไหหลำพยุงเวียดนามเนี่ยตอบได้เลยครับส่งออกได้ แต่ต้องมีเอกสารที่ถูกต้องตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางทีนี้เอกสารอะไรบ้าง เอาเริ่มต้นตั้งแต่ที่ท่านจะปลูกเนี่ย ต้นกล้าต้องถูกต้องก่อนนะครับ ถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยโดนไปแล้วครับแต่ถ้าเกิดยังท่านก็จะมีเอกสารนะครับไม่ต้องห่วงทางนี้เขาก็จะมีเอกสารควบคุมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าบ้านเขาทำได้ปั๊บบ้านเราเอาเมล็ดเข้าไปปั๊บวิ่งเข้าไปลักลอบกันเข้าไปไปเพาะส่งไปตามรถโดยสารเพาะปั๊บขึ้นมาเป็นต้นประกาศขายบริษัทหงมู่ขายยังไงขายก็ตามอย่างนั้นเลยนะครับถ้ามีความคิดดีๆเนี่ยคิดเองบ้างนะครับบางคนบางกลุ่มผมพูดสื่อไปถึงคนก็น่าจะรู้ตัวนะครับว่าคุณทำอะไรนะครับผมไม่ได้ว่าหรอกแต่คุณไปทำให้มันถูกซะนะครับสงสารเกษตรกรที่ซื้อไม้กับต้นไม้กับคุณถ้าคุณไปทำให้ถูกต้องโอเควันหน้าลูกค้าคุณมาขายผมผมก็รับซื้อได้ครับและลูกค้าผมจะไปขายท่านถ้าท่านรับซื้อท่านจะเอาไหมครับ ท่านก็คงไม่เอาลูกค้าผมหรอกครับแต่ผมก็ยินดีนะครับสำหรับลูกค้าท่านอื่นๆที่ท่านขายกล้าไปแล้วแล้วท่านทำถูกต้องนะครับเรายินดีที่จะมีตลาดรองรับให้ไม่ใช่ว่าหงมู่ทำได้คนเดียวทุกคนก็ทำได้ครับแต่ทำให้มันถูกต้องเดินไปด้วยกันนะครับแล้วก็ช่วยชี้แนะเกษตรกร ให้ไปที่ถูกทางอย่าให้มีคำว่ามาหลอกลวงเกษตรกรอย่าให้มีคำว่าพยุงไหหลำลวงโลกพยุงเวียดนามลวงโลกใครลวงโลกครับก็พวกท่านไปทำกันผิดเองแหละนะครับลวงโลกแต่ต้นทางแล้วครับของถูกมันมีของจริงมันมีนะครับของปลอมมีครับมีเต็มท้องตลาดไปศึกษาเองครับว่าของใครบ้างถ้าหากไม่มั่นใจว่าใครขึ้นทะเบียนตัวต้นกล้าที่ถูกต้อง ไม่ต้องโทรมาถามหงมู่ครับไม่ต้องมาโทรถามผมครับโทรไปถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยครับโทรไปถามกรมวิชาการเกษตรนะครับมันมีที่มาที่ไปของไม้ยังไง หน่วยงานต่างๆที่ดูแลมีฟังก์ชันหน้าที่ในเรื่องต่างๆเขาจะรู้ข้อกฎหมายต่างๆดีและจะให้คำกระจ่างแก่เกษตรกรส่วนหงมู่จะมาช่วยในการว่าจะทำยังไงให้ปฏิบัติตามข้อกฎหมายตั้งแต่ต้นทางต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำสุดท้ายส่งออกให้แก่เกษตรกรได้ถามว่ารายได้เราได้ด้วยกันไหมครับได้ด้วยกันนะครับปฏิเสธไม่ได้ว่าหงมู่จะมีรายได้ไหมมีครับ มันมีแต่ทุกคนก็ต้องได้ไปพร้อมๆกันและก็เดินไปอย่างสง่างามนะครับวันนี้ติดกระดุมเม็ดแรกให้มันถูกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะลองดูว่าแก่นไม้สุดท้ายแล้วต้นนี้นะครับ15 ปีตามที่บอกไปนะครับผมบอกว่าการกำหนดว่าจะได้กี่กิโลนะครับตามการคาดการณ์มันก็ตั้งแต่20 กิโลกรัมถึง60 กิโลกรัมนั่นนะครับแต่ว่าต้นไม้ใน15 ปี 10 ปีจะขายได้มันอยู่ที่ 1 สภาพดินสภาพอากาศการดูแลนะครับซึ่งตัวนี้มันต่างกันไม่ใช่ผมบอกว่าเฮ้ยต้นไม้ตัวหนึ่ง10 ปีตัดขายได้ไปปลูกตามท้องนาครับแล้วก็ไปทำงานที่กรุงเทพออกมา10 ปีต้นยังเท่าแขนก็ยังขายไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสื่อสารกันใหม่นะครับต้นไม้ที่จะขายได้ก็คือแก่นของมันต้องมีเส้นผ่าศูนย์กลางของแก่นตั้งแต่5 นิ้ว 6 นิ้วขึ้นไปก็เริ่มขายได้แล้วครับหากไม่มั่นใจว่ามันเข้าถึง5 นิ้ว 6 นิ้วหรือยังโทรหาผมครับหรือโทรหาคุณโต้งก็ได้ได้ที่เบอร์ 0619420606 หรือโทรหาเบอร์ผู้จัดการบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ได้ทุกศูนย์นะครับเพื่อไปเช็คไม้ท่านและแปลงไหนที่เรายังไม่ได้ออกไปเยี่ยมแปลงปลูกของท่านนะครับให้โทรเข้ามาครับบางคนน้อยใจบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ยังไม่ได้ออกเยี่ยมเลยบางคนเราโทรไป recheck นะครับเบอร์เปลี่ยนไปแล้วท่านเปลี่ยนเบอร์ก็กรุณาแจ้งฐานข้อมูลบริษัทด้วยเพราะฉะนั้นเราเก็บฐานข้อมูลของท่านไว้อยู่แล้วก็ยืนยันเอกสารและลูกค้าคนไหนที่ยังไม่ได้ตัวแนบเอกสารใบพพ16จากเราตั้งแต่ตอนซื้อได้แต่เฉพาะใบรับรองนั้นใบพพ16ที่เป็นใบการขึ้นทะเบียนตัวต้นกล้าพันธุ์นั้นกับกรมวิชาการเกษตรมาขอได้นะครับเรายินดีที่ให้นะครับแล้วก็รับรองแล้วมันจะมีตัวข้อมูลที่ยันกันอยู่เราทำทะเบียนคุมไว้แล้วด้วยระบบแอปพลิเคชัน1แหละครับแล้วก็ระบบของตัว Database เก็บจัดในระบบตัวเครื่องแม่ข่ายอย่างดีนะครับรับรองข้อมูลท่านไม่มีหายใบเสร็จหายตัวไหนท่านมา recheck ได้เลยเดี๋ยวนี้บริษัทมูไทยแลนด์มีการทำเอกสารออกมาก็คือใครจะขอเปลี่ยนนะครับตอนขึ้นทะเบียนก็สามารถแจ้งเราได้ท่านจะได้ตัวใบรับรองชุดใหม่ที่จะมี QR code เชื่อมฐานข้อมูลกันเพราะท่านจะไปปลอมแปลงไม่ได้ฝากไว้นะครับใครที่ทำเอกสารแล้วควรมีความคิดไอเดียนะครับเป็นของตนเองซะการคัดลอกความคิดหรือไอเดียของคนอื่นมันถือว่ามันเป็นการผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงนักวิชาการเขาไม่ทำกันหรอกครับและก็ถ้าเป็นบุคคลปกติคนทั่วไปนะครับการทำธุรกิจเขาไม่ทำกันหรอกครับคุณจะเก่งกาจขนาดไหนหรือคุณจะอะไรขนาดไหนแต่ถ้าคุณไม่มีจริยธรรมแค่เรื่องตัวเอกสารคุณยังไม่สามารถที่จะคิดแบบเองดีไซน์ตัว pattern ธุรกิจเองคุณก็ผิด จริยธรรมและ คุณธรรมอย่างร้ายแรงแล้วครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับก็เกษตรกรท่านไหนที่ต้องการสนใจปลูกไม้ร่วมไปกับเราก็ยินดีนะครับให้คำปรึกษาปลูกต้นหนึ่งก็ต้องรับรองปลูก2ต้นก็ต้องรับรองนะครับไม่จำเป็นต้องปลูกเป็นร้อยต้น10ต้นก็ได้เริ่มปลูกต้นไม้เพียงแค่1ต้นไว้บริเวณบ้านท่านเพื่อเป็นเงินออมให้กับลูกกับหลานในอนาคตบางทีเราอาจทันได้ใช้บางทีเราอาจไม่ได้ใช้ด้วยสุขภาพด้วยเหตุการณ์ต่างๆก็แล้วแต่แต่ต้นไม้ไม่เคยฆ่าเราและการปลูกต้นไม้ที่ปลูกมีมูลค่าสูงในขณะนี้ก็คือพะยูงเวียดนามพะยูงไหหลำนะครับปลูกและสามารถส่งออกได้แต่ ต้นกล้าพันธุ์จะต้องได้รับการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องกับกรมวิชาการเกษตรและมีการแจ้งขึ้นทะเบียนแปลงปลูกกับกรมวิชาการเกษตรและจะต้องมีการแจ้งโค่นแจ้งตัดกับไซเตสกรมวิชาการเกษตรและการส่งออกไม้จะต้องมีการแจ้งต่อไซเตสกรมวิชาการเกษตรอีกเช่นเดียวกันนอกจากจะแจ้งกรมวิชาการเกษตรไซเตสไทยแล้วในเรื่องของการส่งออกท่านก็ต้องแจ้งที่ไซเตสแต่ละประเทศที่จะต้องรับรองไม้ของท่าน อีกหนึ่งขั้นนะครับตอนนี้ผมก็ดีใจนะครับก็มีคนโต้งเข้ามาด้วยนะครับก็พูดไปมากถ้าผมพูดผิดนะครับก็โพสต์ด่าผมได้เลยนะครับว่าผมก็จะเข้าไปตอบให้นะครับไปอธิบายนะครับไม่งั้นก็โทรมาเบอร์ก็ได้นะครับยินดีนะครับแต่ถ้าใครจะมามูลี่ก็ให้ไปมูลี่ที่อื่นอย่าเป็นนักเลงคีย์บอร์ดนะครับให้ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่ท่านจะได้รับข้อมูลจริงนะครับผมไม่ได้มาน้อยในเรื่องหลายๆเรื่องนะครับแต่ว่าก็เป็นห่วงว่าไม้ปลูกไปแล้วก็ควรมีตลาดเห็นไหมครับหลายๆไม้ที่หลอกกันมาด้วยความเข้าใจไม่ถ่องแท้แต่ท่านก็ไปทำกันที่ผิดกฎหมายหรือบางคนก็ไปตามกระแสบ้างเดินล้มกันไหมครับเป็นหนี้เป็นสินกันแต่ท่านปลูกไม้อย่าไปคำนึงว่าท่านจะต้องรวยเลยในการปลูกหนึ่งไร่ท่านปลูกเพียงแค่1ต้นครับ2ต้นครับลดการกินเหล้าลงไปบ้านเมืองเรากินเหล้าเยอะเสียเหลือเกินเทศกาลหนึ่งเนี่ยไม่เคยเสียดายเลยครับเบียร์ลังหนึ่ง600ครับกินแป๊บเดียวหมดเมาครับสนุกครับแต่ท่านลดจากกิน2ขวดก็เหลือ1ขวดครับก็ได้นะครับเพื่อมาซื้อไม้1ต้นวันนี้ท่านกินเหล้าวันหน้าถ้าเกิดเราสุขภาพไม่ดีต้นไม้เนี่ยแหละครับจะดูแลเราเราไม่รู้เหตุการณ์ในวันข้างหน้าแต่สำหรับพยุงไหหลำพยุงเวียดนามได้ขายและส่งออกแน่นอนขอให้เป็นต้นกล้าที่ได้รับการขึ้นทะเบียน กับกรมวิชาการเกษตรไว้แล้วกรณีของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ ฟังดีๆนะครับหมายเลข P-TH 03 ตัว 290 เช็คได้ว่าเรามีการขึ้นทะเบียน ต้นกล้าพันธุ์และมีการทำทะเบียนคุมก่อนที่จะส่งมอบไม้ให้ท่านไปปลูกในแปลงที่ถูกต้องตามกฎหมายตามประกาศตามหลักเกณฑ์ว่าได้เรื่องหลักและวิธีการ ขึ้นทะเบียนแปลงปลูกพืชอนุรักษ์ประเภทไม้ต้นกรมวิชาการเกษตรคลิปนี้ฝากไว้นะครับติดตามผมคลิปหน้าหลายๆคลิปวันนี้ผมอยู่เวียดนามหลายวันอย่างแน่นอนแล้วก็คงมีภาพอะไรหลายๆภาพออกไป ให้ท่านได้เห็นนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้เห็นภาพอย่างนี้หลายปีแล้ววันนี้ก็ฝนตกเพิ่งหยุดนะครับ ผมพูดรุนแรงไปเมื่อกี้ถอดหมวกนะครับพอหลายๆคลิปเมื่อเช้าผมก็ใส่หมวกเพราะฝนตกนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ หากพูดอะไรไม่สุภาพก็ยินดีให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับแลกเปลี่ยนข้อมูลกันหลายๆท่านที่ทำไม่ถูกก็กรุณาไปทำให้มันถูกซะเราไม่ได้ว่าจะมาเป็น partner ธุรกิจกับผมก็ได้นะครับจะไปจำหน่าย 9,000 หรือจะจำหน่ายขายไม้เหมือนบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็ได้แต่รบกวนว่าไปทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับอย่าให้ เกษตรกรหรือผู้สนใจปลูกสับสนและไขว้เขว นะครับสุดท้ายคุณจะพาเกษตรกรเดินหลงทางแล้วจะเกิดปัญหาขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนบริษัทหงมู่ไม่สามารถที่จะไปแก้ไขปัญหาอะไรได้จะพาทำถูกต้องตามกฎหมายอย่างเดียวให้สบายใจได้หากยินดีที่จะให้บริษัทหงมู่ดูแลเราพร้อมที่จะจำหน่าย 9,000 และพร้อมรับซื้อต้นไม้ที่ถูกต้องพร้อมส่งออกมีตลาดให้ท่านอย่างแน่นอนคลิปนี้ขอบคุณครับ